มันคล้ายตัวประหลาด ต้นไม้ต้นตาย
โอ้ เจอแล้วพี่น้อง
ที่งอน งอน ต้นไม้ต้นนี้ตาย
พี่น้องเห็นว่าครับ มันโอ้ขนคิงลุกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อ เป็นตอไม้แห้ง โดยถือไม้เลื่อยกิน เป็นลักษณะ ตัวยังพี่น้อง นี่ครับ พอ หินเพชร บันไดแรกสู่เมืองลับแลพี่น้อง กันบ่เห็นหินก้อนนี้แสดงว่ามาบ่ถึงเมืองลับแลเพิ่นว่า ของแท้เลยครับมื้อนี้ <laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผู้การพาเลาะ เลาะพิสูจน์ นี่คือประตูสู่เมืองลับแลครับ บุกพิสูจน์ หนทางเข้าเมืองลับแลพี่น้อง ตามไปเรื่อยๆครับ ตามตำนานเล่าขานเมืองลับแล ยังคงเหลือเขาโครงเดิมอยู่ บุกพิสูจน์ หนทางสู่เมืองลับแลพี่น้อง ระหว่างทางเห็ดอย่างอาจารย์
ครับผม
เสียง พระเพิ่นเรียกเอิ้น นี่เป็นหนทางสู่เมืองลับแลพี่น้อง ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ บุกพิสูจน์เมืองลับแล อีกไกลบ่อาจารย์
ก็เห็นนี้บ่เคยถึงมาจักเทื่อ
โอ้ฮับบุกพิสูจน์ครั้งแรก สู่เมืองลับแลนะครับเนาะ ตามกันต่อพี่น้องค่อยๆ ตามตำนานเล่าขานครับ หนทางสู่เมืองลับแล บุกพิสูจน์ให้รู้ความจริงในวันนี้ครับ พาพี่พาน้อง มาตะลุย บุกพิสูจน์ ตามกันไปเรื่อยๆครับ ผู้การพาเลาะ เลาะพิสูจน์ความลี้ลับมื้อนี้ ตามไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้เห็นความจริงครับ หนทางสู่เมืองลับแลพี่น้อง เดินตามรอยพระธุดงค์ไปเรื่อยๆครับ
พวกลงเงาไม่ได้พวก
ทางลงเมืองลับแลพี่น้อง ถึงจุดหมายแล้วครับ เราสิลงไปพิสูจน์ว่าเมื่องลับแล
คุณพ่อเงาไม่พ่อคุณหัวมือ
ค่อยๆปีนป่ายลงไปครับ นี่เพิ่นว่าข้ามเขามาสามลูกแล้วครับ นี่คือทางเมืองลงลับ เมืองลับแลพี่น้อง สู่เมืองลับแล
มาพวกมาลำบากครับ <laughs> นั่นล่ะคือพวกว่ามาวุ่นวันนะ
มาคือเก่าครับ
ขอแต่ว่าขอให้ดัง
เป็นโขดหินพี่น้อง ลงต่ำมาเรื่อยๆ เป็นโขดหินครับ
พวกสมัยพวกไหน
ตามพิสูจน์ไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปถึงจุดหมายแล้วครับ อยากพิสูจน์ความจริง หนทางสู่เมืองลับแลครับ
ไปที่หอดทางย่างแล้วล่ะ มันสิมีทางย่างอยู่
ครับ
ทางช่วยเป็น หัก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 เอาเลยใส่กระสอบ
หลายคักเลย
ไปเรื่อยๆครับ
ตัวคนบ่ขึ้นมาเลย เขาจะเอาที่ทาง เขาจะเอาบ่คนเอาแต่มันจะ
ต้องเฮ็ดสัญลักษณ์ทางกลับไว้พี่น้อง ว่าซั่นมีโอกาสหลงป่า เพื่อพิสูจน์
เดี๋ยวให้อาจารย์แล้วที่ไป อธิบายกันว่าเป็นหยัง
พวกการนาทางเอามาทางเหนือจากทางขึ้น
เป็นสัญลักษณ์ไว้นะครับ
เดี๋ยวถ่ายคลิปไปบอกกันครับ
ว่า
นี่ครับพระอาจารย์ว่า เข้า
ครับพระอาจารย์เพิ่นนำทางไป หลังจากลงเขาลูก ที่สาม ที่ทูลาบลุ่มพี่น้อง เป็น ภูเขาอีกลูกหนึ่งครับถือว่าเป็นภูเขาสูงชันที่ยังภูเขาหัน เดินไปเรื่อยๆครับ เพื่อพิสูจน์ หนทาง สู่เมืองลับแลครับ ตามไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดินตามพระอาจารย์ไปเรื่อย แล้วก็นายพราน
บอกเรื่องนี้
อาจารย์เพิ่น
ลงช่อง
แนะนำทางของให้นายพรานแล้ว
ไปในช่องน้ำ
นายพรานก็ต้องรออาจารย์บอก
นี่กบยาเขา กบยาเขาจะ
ลงภูเขาอีกครับพี่น้อง ลงภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ หลังจากขามอีกลูกนึง เขานี่นับตะขามมาได้นะเป็นลูกที่หาแล้วครับ นะครับ ตามไปเรื่อยๆครับ พิสูจน์เมืองลับแลครับ บุกพิสูจน์เมืองลับแลพี่น้อง
นี่ก็ใช่แต่เขาเสียใจนะ กำลังเสียใจ
พี่น้องเห็นคลองน้ำแล้วครับ เป็น คลองน้ำ ตาม ลายแทงที่อาจารย์เพิ่นมีเนาะ อู้ เป็นเห็นความจริงแล้วพี่น้อง ตามมาอีกครับ ตามมาเรื่อยๆ โอ้มาถึงเขาลูกนี่รู้สึกว่าเย็น เย็นละเยือกเลยครับ เย็นเนาะอาจารย์มาถึงเขาลูกนี่เนาะ เย็น
แต่ว่ามีบ่อน้ำฝนมาบ่ได้เลยนี่
เขาต้องเดินทะลุไปนี่วะอาจารย์บ้านนี่
ยังบ่พอ
เดินทะลุไปฟังนี่บ่ครับ
เออเขาเดินตามคลองเขาไปถามทางนี้ เขาตรงไปเนี่ยเขาไปกุฏิหิน
ครับ
เดี๋ยวเขายามเลยไปเห็น
เครือประหลาดที่อาจารย์
มันคือยังตัวประหลาด
คือตัวประหลาดพี่น้อง ที่เขาเมืองลับแลมีตัวประหลาดในให้เราเห็นครับ ตามพระอาจารย์เพิ่นไปเพิ่นว่าไปเบิ่งตัวประหลาดพี่น้อง ตามมาอีกครับ ก่อนที่เขาเมืองลับแลครับ
มันในค่ายตัวประหลาด ต้นไม้ตัวนี้ตาย
โอ้ เจอแล้วพี่น้อง
ที่งอน งอน ต้นไม้ต้นนี้ตาย
พี่น้องเห็นว่าครับ มันโอ้ขนจริงลุกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งคักๆเด้อ เป็นตอไม้แห้ง โดยถือไม้เลื่อยกิน เป็นลักษณะ
เดี๋ยวออกแล้วมันขอบ
ตัวยังพี่น้อง นี่ครับ พอสู่ประตูของเมืองลับแลเขาเห็น ต้นไม้แปลกๆมาแล้วครับ โอ้พี่น้อง ตามพระอาจารย์ไปเรื่อยๆครับ เพื่อพิสูจน์ว่าเมืองลับแล กลางภูพานพี่น้อง
มันมาตก นี่เดี๋ยวเขาที่นี่
ไปเรื่อยๆครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ถึงแล้ว ประตูด่าน ประตูเขาด่านเมืองลับแลพี่น้อง เป็นโขดหิน ล้วนๆเลยครับ เป็นโขดหินพี่น้อง นี่ครับ ประตูสู่เมืองลับแลพี่น้อง เริ่มเปิดกว้าง ในการเดินทางมื้อนี้แล้วครับ ครับ เริ่มได้ยินเสียง ลมเย็นๆโฉกมาแล้วพี่น้อง เอาสิได้เห็นความจริงแล้วครับ
ว่ามันไหลสด
หินเพชร บันไดแรกสู่เมืองลับแลพี่น้อง คัน บ่เห็นหินก้อนนี้แสดงว่ามาบ่ถึงเมืองลับแลเพิ่นว่า ของแท้เลยครับมื้อนี้ <laughs>
พ่อปีใหม่เด็ดมาหมอแรงพ่อ
สวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมาเบิง ทางเข้าสู่เมืองลับแลครับ ทางเขาทางออกไปตรงนี้แหละครับสำหรับคนที่หลงป่านะครับ คนที่บอกสุฟังว่าในอดีตนะครับ เมื่อ50 ปีหรือ60 ปีก่อน มีผู้เฒ่ามาตักขี้ย่างครับอยู่ในป่าแห่งนี้แหละเพิ่นหลงไป7 วัน 7 คืน ชาวบ้านก็หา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 ได้ก็บ่พอ
แม่น
ผลสุดท้าย
เพิ่นก็ย่างมานี่
เพิ่นก็ย่างออกมานี่แหละครับในช่องนี้เลย
อื
เป็นที่มาของว่าประตูสู่เมืองลับแลเพิ่นบอกว่าที่หลงเข้าไป7
ม
วัน 7 คืนเนี่ยญาติพี่น้องนี่ตามหาว่อนเลยบ่เห็น นางหายบ่เห็น
อืม
คล้ายๆว่า มีงานเป็นงานบวชงานบุญสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่า
อืม
หลังจากเสร็จงานแล้วจะมาส่ง เป็นผู้เฒ่านะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้เสียชีวิตไปหลายสิบปีแล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ผ่านมาหา60 ปีแล้ว เป็นเรื่องเล่านะครับ แต่ว่าเกิดขึ้นจริง หน้าที่แห่งนี้นะครับเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนคร เลยบอกพี่น้องว่า สิ่งลี้ลับต่างๆมันมีอยู่จริงนะครับ บนเทือกเขาหรือว่าในป่าดงดิบ ถ้าพี่น้อง อยากเชื่อบ่เชื่อ หรืออยากทดสอบนะครับ ก็ให้เข้าป่าเข้าดงนะครับ จะรู้ว่าสิ่งลี้ลับมีอยู่จริง อันนี้คือประตูสู่เมืองลับแลนะครับ แต่ออกมาแล้ว
ก่อนที่พวกผมจะ
ครับ
นำเสนอพวกผมได้บวงสรวงขออนุญาต เจ้าที่เจ้าทาง
ครับที่พวกผมเข้าไปถ่ายทำก็คือ บวงสรวงเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาแล้ว ตอนนี้ก็เดินทางออกมาแล้วครับ จะเข้าป่าเข้าดงนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ อย่าลบหลู่นะครับ อย่าลบหลู่สถานที่ ยกมือไหว้ได้ยกมือไหว้เลยนะครับ อันนี้จะปลอดภัยสำหรับตัวท่านเอง
ก็ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าภูมิเจ้าที่
นะครับ ทุกที่มีเจ้าของครับมีเจ้าของมีคนดูแลมีคนดูแลมีผู้รักษา ก็คือเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เปิดประตูสู่เมืองลับแลครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ